ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
ค่ะ สวัสดีจ้าน้องอ้อมวันนี้เรามีรถมาฝาก
แต่ว่าวัน ใช่รถมาฝากเป็นรถ
อีโก้คาร์
เก๋ง มีอีโคคาร์คันหนึ่งใช่
ด้วยใช่ประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ค่ะเป็น Toyota Yaris ค่ะใช่ค่ะ
ตัว 1.2 นะคะ J เนาะ
1.2 ปี 2016 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหพี่ถูกนะถือว่าถูกมากเลยนะพี่โตโยต้ายาริสเนี่ย
ถูกมากใช่ค่ะ เรามาดูตัวรถกันเนาะ ไฟนี่ก็จะแบบออกยาวๆนิดนึงค่ะโฉบเฉี่ยวเนาะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำค่ะ
ยางก็ขอบ 15 นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กจากโรงงานนะคะ
ใช่ค่ะ แม็กจากโรงงานเลยนี่จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ของยาริสเองเลย
มาเลย
จากศูนย์เลยค่ะ
ใช่ ด้ามจับนะคะ เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถเนาะไล่ลงมาได้เลยค่ะ
ค่ะ
มาเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะพี่เนาะ
จ้ะ ใช่ต้องถือว่าสภาพนี่สวยเลยอ่ะ
ใช่ คันนี้ถือว่าแจ่มเลยอ่ะพี่
ใช่ค่ะสำหรับรถปี 15 นะคะ อันนี้แค่ดูภายนอกเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันว่ามันจะใหม่ขนาดไหนกัน
ดูเพจ
ครบอ่ะ
ยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่โลโก
ตัวนี้โลโก้ยังครบอยู่เนาะ
้ ใช่
ภายในด้านหลังนะคะ ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่ากว้างเนอะน้องอ้อมถ้าเกิดว่าลูกค้าที่อยากขนของใช่พับเบาะได้ด้วย
ใช่แล้วนี่พับได้นะ ดูรอยนะคะ พี่ดูรอยเม็ดอาร์ตยังอยู่นะเนี่ยยังไม่มี
ยังอยู่ครบไม่มีการเคยแงะเนาะ
การเคยเนี่ย ใช่พี่
แงะแกะเกาไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มีนะดูเลยดูสภาพยังแบบ
ไม่มีการชน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรถเราเนาะ
ไปเดี๋ยวพาเดินดูข้างในเนาะ
แต่กล้องเดี๋ยวดูด้านในนะคะ
ภายในเป็นภายในดำนะคะ ที่ปรับกระจกอาจเป็นที่ปรับกระจกแบบหมุนนะคะ
มือจับ ใช่ค่ะ แต่สภาพนี่แบบว่าใหม่มากเนอะน้องอ้อม
ใช่ภายในนี่เขาค่อนข้างสปอร์ตเล่ยพี่
ใช ดูด้านหน้านะคะ
โอ
คอนโซ้ลหน้าจะเป็นเหมือนแบบลายหนังอะค่ะ เป็นหนังเนาะ ตัดกับตัวคอนโซลรถ
จ้าพี่
ถือว่าแบบว่าเจ้าของเขาดูแลดีอะค่ะ มีจอ
มีจอ
ครบ ใช่
DVD
DVD ใช่ แอร์ก็จะเป็นมือปรับนะคะ เกียร์อัตโนมัติใช่ค่ะ
อัตโนมัติ ตัวนี้บอกได้คำเดียวใช่ไหมพี่ว่าไม่เคยติดแก๊สเนาะพี่เนาะ
ถูกต้องไม่เคยติดแก๊สค่ะ
เมื่อกี้พาเข้าไปดูด้านหลังแล้วไม่มีแก๊สไม่มีกงไม่มีแก๊สนะคะคันนี้
ลองดูตัวเบาะค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ มันจะคล้ายๆกึ่งกำมะหยี่เนาะ แต่ก็ไม่ใช่ทีเดียวอะค่ะ แต่ก็จะตัดเป็นลายผ้าสีส้มๆ
ตัดตะเข็บแดงเอ้ยตัดตะเข็บส้ม
ใช่ตะเข็บส้มใช่ค่ะ
ตัดตะเข็บส้ม
สวยเลย ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนอะค่ะ
ใช่แล้วพี่
เอ้ยพี่จะซื้อได้ไหมทำอาชีพนี้ซื้อได้หรือเปล่า แม่ค้าพ่อค้าซื้อได้หรือเปล่า
ใช่
ลอตเตอรี่ คนขายลูกชิ้นเฮ้ยหรืออะไรอาชีพไหนๆก็ซื้อได้นะคะแค่สนใจ่โทรหาเราเนาะเรามาดูด้านหลังกันต่อเนาะ
ใช ด้านหลัง
ด้านหลัง
ภายในดำมีที่วางกงวางแก้วชัดเจนเนาะพี่เนาะเนี่ยตัวนี้เนี่ย่
ค่ะ ใช
ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้าง
กว้างไหมคะน้องอ้อมเดี๋ยวเราไปดูกระโปรงด้านหน้ากันนะคะ
ไป
ห้องเครื่อง
ห้องเครื่องแบบเดิมๆแล้วพี่เนาะตัวนี้
ใช่ค่ะเดิมๆเลยบอกแล้วว่ารถของเราอะค่ะรถคุณภาพจริงๆไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอนค่ะเราคัดสรรมาอย่างดีแล้วเจ้านายเราเลือกมาอย่างดี
ดูรอยเลยตัวลงตัวรถคือ
ใช่ค่ะ
เดิมๆนะพี่คือแบบว่า
ใช่น้องอ้อม
ไม่มี อะไรเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้กงได้แกะได้แงะอะไรสักอย่างนะคะตัวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งรอบบ่ายสวัสดีค่ะ